ทีวีแล้วก็มีตู้เย็นใช่ไหม
ใช่
อ่านะครับผมนะครับห้องไฮไลท์ท้ายนี่นะครับผมก็มีห้องแอร์นะครับผมห้องแอร์เป็นเป็นหลังใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่เป็นบ้านเป็นบ้านหลัง
หลังเหรอ
หลังห้าห้อง
สิ่งที่โดดเด่นนะสิ่งที่ชอบนะคือมันมีห้องพักแล้วก็เดินออกมาเนี่ยมันมันมันเป็นทะเลเลยไง
ใช่ใช่มันใกล้ทะเล
ใช่ไหมอ๋อมันทำมันดีไซน์แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือเป็นบ้านหลังเดียว
ใช่เป็นบ้านหลังเดียว
เนี่ยเรามีคายักให้เช่าใช่ไหม
มีครับมีใครย้ายเช่าเห็นไหมเคย
ข้ามไปโน่นก็เป็นหินขาวนะครับผมนะครับ ไกลจริงๆอ่ะอ่าลุงหวังอ่ะเขาจะอยู่ประมาณกลางกลางของกลางเกาะเสม็ดใช่ไหมเวลาเดินทางครึ่งกลาง
ใช่กลางใกล้กลางกลางเกาะเสม็ดใช่
กลางเกาะเสม็ดเวลาเราเดินทางมานี่คือทุกวันเนี้ยเรือนี่รู้สึกว่าเขาจะเริ่มที่อนุญาตแล้วที่จะให้เข้ามาได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มันเริ่มเหมือนเริ่มปลดนะครับเขาว่าก็เช็คอยู่อะไรอยู่ว่ามันจะเข้ามาได้ไหม
ตกทั้งตามหัวสะพานนะครับหัวสะพานก็มีไฟเขียวล่อช่วงตอนกลางคืน
ใช่
ตอนกลางคืนคือคือเราจะเอาไฟเขียวมาเปิดให้อยู่แล้ว
ใช่
ถ้าลูกค้าขอก็
ใช่เขาเขาเปิดเขาก็เปิดให้อยู่แล้วครับ
ก็ได้ มองดูก็ ทะเลนะครับผมนะครับตรงเนี้ยทะเลนะครับหน้าหาด ติดหน้าหาดนะครับแบบเนี้ย เอานะครับผมนะครับก็จัดให้ตามคำขอนะครับผมเนาะทริปวิดีโอนี้กันนะครับผมนะครับเราอยู่กันที่เกาะเสม็ดลุงหวังรีสอร์ทนะครับผมนะครับทริปนี้นะครับก็ตามคำเรียกร้องตามคำขอนะครับของ เอฟ ซี นะครับผมที่ขอกันมานะครับนะครับ ฝากฝากกันมานะครับ ก็ทริปนี้นะครับ อยากจะให้ผมมารีวิวห้องพักนะครับ ผมพร้อมสถานที่อ่าที่ตกหมึกนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นลุงหวังรีสอร์ทเนาะบรรยากาศถือว่า <laughs> ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมค่อนข้างที่จะดีนะครับ คือห้องพักจริงๆอ่ะคือเดินออกมาเนี่ยคืออ่าสามารถที่จะตกหมึกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่าวลุงหวังครับ คือผมก็ไม่ได้เข้ามานานนะครับ ตรงเนี้ย ถือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ ผมก็เราได้นัดเพื่อนก๊อฟไว้นะครับผมนะครับที่อ่าวนี้นะครับผมนะครับเป็นอ่าวลุงหวังนะคือได้ยินข่าวว่ามาช่วงเนี้ยก๊อฟอ่าช่วงเนี้ยคือจะได้เข้ามาดูแลร้านแล้ว <laughs> ก็เลยแวะมาหากันสักหน่อยนะครับ ผมตามคำเรียกร้องตามคำขอมานะครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า มีอะไรอะไรที่ไหนวันนี้ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวไปพบกับท่านก๊อฟกันนะครับผมไปไปเดี๋ยวไปหาก๊อฟกัน อ่ะสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม
อ่าสวัสดีสวัสดี <laughs> ไม่ได้เจอกันนานจริงๆนะครับ ผมเข้ามาที่อ่าลุงหวังรีสอร์ทเนาะลุงหวังรีสอร์ทกี่เดือนแล้วเราไม่ได้ทำคลิปด้วยกัน
คิดว่าน่าจะข้ามปีมาแล้วนะ
ข้ามข้ามปีเหรอ
เออเพราะว่าปีเพราะว่าปีที่แล้วก็ไม่ได้ทำเลยนะยาวมาเลยนะ
ยาวเนาะ
อ่ายาวมาเลย
อ่า เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนี่ยทรงผมทรงอะไร
ใช่อันนี้เราก็ ทำใหม่
ทำร้านใหม่ด้วย
อืมจากที่สังเกตนะครับ ที่ออก YouTube ไปจะไม่ค่อยเห็นทรงผมผมเหมือนเดิมสักเท่าไหร่จะเปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนได้ไกลเลย
ๆอืมนานแล้วไม่ได้ทำเนาะ
อ่าวันนี้เข้ามาจริง ๆ เลยวันนี้มีทาง เอฟ ซี เขาขอมาไงเขาอยากจะให้มา อ่า หาห้องพักให้หน่อย แล้วก็พร้อมที่ตกหมึก
อือฮึ
เขาถามมาแบบนี้
ครับ
ก็เลยไม่มีที่ไปนะครับ ที่อื่นผมก็อยากไปนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ไปก็ลองลองคอมเมนต์มาดูนะครับ เพราะว่าผม ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เลยแวะเข้ามาที่นี่นะครับ ผมรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับผมนะครับ ตั้งแต่ เห็นนี่ก็
ร้านฮะ
คือร้านร้านแล้วก็ร้านร้านทำอะไรบ้างนะบ้านเรือ
ใช่มีมีบ้านบ้านเรือนี่มีอยู่แล้วแล้วทีนี้ร้านเราก็ทำเป็นแบบ เราจะทำเป็นธีมแนวโจรสลัดนะฮะเราจะมีเรือมีหัวเรือ
ทีม อื ม
เราเปลี่ยนแปลงร้านใหม่
เดี๋ยวพาไปดูร้านก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
ไปเดี๋ยวไปดูร้านกันนะครับไป
ไปดูร้านกันดีกว่า
ถึงถึงร้านนะครับนี่ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือทำเป็นซุ้มหลังคานะครับผมนะครับเป็นหลังคาหญ้า
อืมเป็นหลังคาจับจากเป็นจาก
หญ้า จากเหรอ
ยาคา
อืมห้องห้องส่วนห้องพักเหรอ
อืม ห้องพักก็เป็นหลังคาธรรมดาเลยครับผม
อืมหลังคาธรรมดา
แต่แต่แต่วันนี้เราจะมีห้องพักที่ว่าเราเราจะให้ดูคือมัน
เป็นไร
ที่ว่าเราไม่เคยให้ให้ออกมาดูนะ จาก อี พี ก่อนๆน่ะ
อ๋อ ร้อนมากนะครับผมก็คือแดดแดดเมืองไทยร้อนร้อนสุดยอดนะครับวันนี้ก็
ร้อนเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูดูหน้าหาดก่อนได้ไหมลงลงดูหน้าหาดก่อนปะ
ไปไปดูหน้าร้าน
หน้าร้านเด้อ ทางไหนได้บ้าง
ข้างหน้าก็ได้
ข้างหน้าใช่ไหม
ทางนี้ก็ได้ นี่ก็เป็นหน้าหาดนะครับผม
นี่หน้าหาดเหรอตรงนี้เหรอ
ใช่หน้าหาดร้านก็ปรับเปลี่ยนใหม่
เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ยไออะไรนะมีธงโจรสลัดแล้วก็หลังคา
อ่า ใช่มันจะออกแนวโจรสลัดเราอยากได้ให้มันเป็นแบบโจรสลัดโจรสลัดนิดนึง
อ๋อ นี่เปลี่ยนไปเยอะเนี่ยมีบาร์ด้วยเนี่ย
ใช่มีบาร์
ทำทำบาร์ขึ้นมาใหม่
ใช่อันนี้บาร์เดี๋ยวก็ต้องตกแต่งอีกนิดนึง
เหรอ
ยังไม่เสร็จดีต้องทำใช่
มันตืดๆได้ไหมตืดๆได้ไหม
เราจะทำของเราจริงๆแล้วเราเป็นร้านอาหารที่ว่า มีบาร์ด้วยจะเป็นคล้ายๆบาร์เปิด
อ๋อ อันนี้อันนี้คือเราทำเป็นหัวเรือ
ใช่หัวเรือ
หัวเรือ
อ๋อหัวเรือโจรสลัดอะไรประมาณนี้
ประมาณนี้ คือคือช่วงที่มาที่แรกนะครับนะครับผมนะครับคือมันจะมันมันมันจะมีแต่แต่บ้านใช่ไหม
ใช่มันจะมีแต่ข้างมันจะมีแต่ร้านแล้วก็จะเป็นโต๊ะข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ตรงข้างในอันอันนี้อันนี้เราก็เสริมให้ลูกค้ามานั่งได้
ใช่นี่เราก็เสริมเพื่อที่ลูกค้าอยากจะนั่งแบบนั่ง นั่งศาสตร์นั่งศาสตร์เยอะๆหลายๆอาเสื่อนั่นแหละ
เสื้อ
เยอะๆอะไรอย่างนี้
เออมีเรานี่เราขายเครื่องดื่มด้วย
ใช่เครื่องดื่มเราก็จะขายค็อกเทลแล้วก็มีครับ
อ๋อ เราเปิดอย่างนี้สมมติลูกค้ามาเนี่ยอยากตื้อมีไหม
นี่เราก็เปิดได้
เปิดเปิดได้เหรอ เปิดได้เราเราเปิดถึงกี่โมงปกติ
ก็เปิดมืดนะครับ
เปิดมืด
ใช่ถ้าเปิดเช้ามันคงไม่ตื้อหรอกมั้ง
ไม่พูดคนรู้อยู่ว่ามันมืดมืดมืดนี่มันกี่โมงมืดมืดมืด
ก็มืดก็ทุ่มสองทุ่มเงี้ยไปต้นไปก็จะเปิดให้มันสนุกสนาน
เหรอ สนุกสนานกันไป
อืม
โอ้โหนี่ทำทำใหม่ขึ้นมาเข้าดีอ่ะแล้วอาหารล่ะเมนูอาหารเราทำ
เมนูอาหารก็เมนูอาหารก็เหมือนเดิมฮะ
อ๋อเหมือนเดิมเหรอ
มันจะมีอาหารที่ว่า
ยัง
อันนี้ต้องมาลองเองผมว่านะ
อ๋อ
พูดไปก็น่าจะ ไม่ถึงรสชาติต้องมาลองกันเองครับผม
อืมต้องมาลอง อืมที่จริงหลักๆวันเนี้ย คนก็ขอคนคนก็ขอเยอะนะเรื่องห้องพักด้วยไงเขาเขาถามมาเรื่องห้องพักเนี่ย
อืม
เรา ราคาเนี่ยมันเริ่มเริ่มต้นในหลักเท่าไหร่หลักเท่าไหร่ทุกวันเนี้ย
ราคาที่นี่ปกติแล้วมันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยอยู่แล้วฮะ
หลักร้อยนะ
หลักร้อยแปดร้อยอัพประมาณนั้น
คือ สิ่งสิ่งที่โดดเด่นนะสิ่งที่ชอบนะก็คือมันมีห้องพักแล้วก็เดินออกมาเนี่ยมันมันมันเป็นทะเลเลยไง
ใช่ใช่มันใกล้ทะเลติดทะเล
ใช่ไหม อ่าเป็นทะเลนะครับผมนะครับคือมาถึงนี่ก็ เดินออกจากห้องมาเนี่ยหัวทิ่มเลย
ใช่
หัวทิ่มไหม
ก็ต้องหัวทิ่มอยู่แล้วเดินออกมาก็หัวทิ่มเลยทิ่มทะเลไปเลย แล้ว
พูดแล้วเอาเอาจริงๆเนี่ยพูดแล้วก็คิดถึงไอ้บีมากนะที่แรกเรามาทำทำตั้งแต่
อืม
อี พี คือจริงๆอ่ะเรามาผมเคยมากี่รอบประมาณสักสี่รอบนะครับผมนะครับประมาณสามถึงสี่รอบนะคลิปเก่าๆนี่คือเราเราจะเห็นกันอยู่นะครับผมนะครับก็จะมีก๊อฟมีบีนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนอีกมาแจมนิดหน่อยนะครับผมนะครับเป็นอ่าคอนเทนต์นะครับเรามาทำเป็นคอนเทนต์เป็นอะไรมันตอนนั้นมันจะเป็นท่องเที่ยวซะมากกว่าใช่ไหมเป็นท่องเที่ยว
หลายรอบอยู่ ใช่จะเป็นออกท่องเที่ยว
อืมเป็นท่องเที่ยว
กับล่าวัตถุดิบ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ล่าวัตถุดิบ ใช้ล่าอะไรไข่มดแดงนี่เหรอมันเนื้อหามันตรงตรงไหน
อืม
อ่ะอ่ะไม่เป็นการเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่าเราเพราะเราจะมายืนตรงนี้ทำไมเนี่ย
ใช่
หาไปเดี๋ยว ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมุมดีนะครับวิวดีเราช่วงนี้เราของเรามีแขกไหมช่วงนี้
ก็มีนะเสาร์อาทิตย์ก็มีมาบ้างนะ
มีมีบ้างเหรอ
ใช่มีบ้างมามาสามสี่ห้องสี่ห้าห้องอะไรเงี้ย
อืม มันนะช่วงนี้แขกแขกเข้ามายังไงแขกเวลาเขาเดินทางมาเนี่ย
ช่วงนี้ เขาน่าจะ
ส่วนส่วนใหญ่ อย่าบอกว่านั่งเรือนะ
ไป ว่าน่าจะติดปีกอะ ติดปีกก็บินมาอะไรเงี้ย
อันนี้ไปไกล
เขาก็นั่งเรือเขาว่าเออเขาจอดรถมาเอารถมาเขาก็นั่งเรือที่ที่ท่าแต่ว่า
ละ
แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงการ การเดินทางมาก็ หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าขับรถมามันจะมีท่าเรืออะไรอย่างนี้
อ่าอันนั้น
แต่ว่าทีนี้มันจะแตกต่างอย่างนึงก็คือเราจะต้องมารวมมาจุดจุดหนึ่งเพื่อที่จะมาตรวจ
อ่า
ตรวจแล้วก็ขึ้นขึ้นเรือมาแล้วก็ขึ้นสะพานหน้าด่านมันก็จะมีที่ตรวจอีก
อืม
ก็ยังต้องตรวจอยู่
คือเอาง่ายๆนี่ก็คือเสม็ดทุกวันนี้เขามีนโยบายเรื่องคัดกรองจุดคัดกรองใช่ไหม
ใช่ยัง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 ต้องคัดกรองอยู่
เว อ่าเวลาเข้ามาในเกาะนี่ก็คือมันต้องผ่านทีเดียวไม่ไม่มีทางเข้าที่อื่นได้
ใช่ต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่านจุดเดียวครับ
อ่าผ่านจุดเดียวแล้วก็ถึงมาค่อยเข้ามาที่ลุงหวังได้
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแท็กซี่ไหมที่มาแท็กซี่เหรอมีมอไซค์ไหม
ใช่ ส่วนมากจะเป็นแท็กซี่ส่วนมากไม่ไม่ไม่นั่งแท็กซี่มาเขาก็จะเช่ามอไซค์กันมา
อ๋อมีเดินมาไหมมีเดินไหม
เดินนี่เป็นบางคนนะฮะ
เป็นบางคนเหรอ
ส่วนมากก็เป็นฝรั่ง ที่เดิน walk in เข้ามา
อืม ได้นะครับตรงนี้คือหลักๆเลยห้องพักนี่แหละที่มาคุยกันเรื่องห้องพักก่อน
ใช่เดี๋ยวเรา
เราจะพาไปหาที่ตกหมึก
ห้องพักใน rate ราคาเราก็
เริ่มต้น
เริ่มต้นมันก็แปดแปดร้อย up เป็นราคาหลักร้อยถึงหลักพันสูงสุดก็ไม่น่าจะเกินห้าหกพันอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อมีกี่ห้องอะทั้งหมด
สี่สิบกว่าห้องครับถ้าจำไม่ผิด
สี่สิบห้องทุกวันนี้ยังขายเหมือนเดิม
ยังปล่อยเหมือนเดิมแต่ก็
ไม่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 ยังขายไม่ทุกวันเนี่ย
ขายอะไรครับ
ก็ขายกิจการ
<laughs> ขายทำไมแล้ว
ไม่ขายใช่ไหม
ขาย ห้องอะถ้าห้องพักก็ยังยังไอ้นี่อยู่
อืม ห้องพักเนาะอย่างแรกเลยมีห้องพักแล้วก็มีที่ตกหมึกนะครับผมนะครับตรงบริเวณหน้าหาดนะครับผมนะครับ
ใช่ มีที่ตรง
คือผมเคยมา test test รอบนึงนะครับเป็น test หมายเราตอนนั้นเราใช้คายักนะครับตัวนี้คายักมีทั้งดำปะการังนะครับมีทั้งดำปะการังด้วยเราก็มาดำนะครับผม
แล้วก็ตกปลา
หมายนี่มันน่าจะอยู่ด้านนอกครับทริปที่แล้วคือมากับไอบีมากับไอบีเราสามคนนะครับเป็นเขาเรียกว่าไปหาปลานะครับผมหาปลาปลาเล็กนะครับก็ยังมีตัวนะครับ
ใช่ ใช่ ที่ ที่เอาเรือเล็กของโจรสลัดออกไปตรงโน้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ โคตรเฟี้ยวนะครับโคตรเฟี้ยวนะครับผมนะครับ ตรงเนี้ยเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราคุยนี่เสร็จเราจะไปอ่าที่ตรงที่เป็นเป็นที่ตกหมึก
ใช่จะพาไปดู
มันจะมีตรงจุดที่แนะนำให้นักท่องเที่ยวเขาตกได้ แต่ทริปหน้าต้องต้องต้องพามา test หมายนะต้องพามา test ดูนะมันจะมีตัว
โอเคได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วครับ
มีใช่ไหม จุดเอาเดี๋ยวไปดูจุดอ่าตกปลาตกหมึกก่อนดีกว่านะครับ
ตกปลา เออเออ
เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยตามคอนเซ็ปต์คอนเทนต์นี่ก็คือหลายคนที่มาเนี่ยผมว่าน่าจะอยากตกหมึกนะครับตกหมึกตกปลานะครับผมช่วงนี้มันอยู่ในห้องหัวน้ำลงด้วย
อืม
ถามว่าเราเราตกได้ไหมแถวเนี้ยหน้าเนี้ย คนนอกเข้ามาตกได้ไหมถามจริงๆเลย เดินเข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ย
น่า หมายถึงมาตกในอ่าวเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เขาเดินเข้ามาตกเนี่ย
ถ้ามาตกก็เข้ามาตกได้ครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อยู่ที่ว่าจะได้ไม่ได้นั่นก็เลยอีกเรื่องหนึ่ง
ได้เหรอ อืม อ่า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  ไปร้อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะครับเราเราไปดูไปเช็คหมายกันนะครับ
โอเค
ว่ามันจะมีตรงไหนที่จุดตกไหมส่วนใหญ่ก็คือก็มีคนตกอยู่เนาะ
ใช่มีมีครับ
มีเนาะไปนะครับเราไปดูจุดที่ตกกันนะครับ ไป
อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่อยู่ในเครือญาติเป็นเป็นพี่สาวผม
ตรง ตรงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเครือญาติเดียวกันส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นี่คือจะเปิดเป็นอะไรตรงเนี้ย
นี่เป็นพี่สาวใช่เป็นญาติ อันนี้ก็จะเป็นบาร์ครับ
บาร์หรือยังไง บาร์เหรอ
เป็นบาร์ แต่ก็สั่งอาหารได้อะไรได้อยู่
อ๋อ แบบนี้เหรอ
มันก็จะมีโต๊ะสนุก ก็ทำใหม่เหมือนกันครับ
ทำเยอะเลยเนี่ยมี มีห้อยด้วย
ใช่
ลูกนี้ถือว่าออกแบบได้มีไซน์ได้สวยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเหมาะเหมาะมากนะครับผมนะครับสำหรับการมานั่งแชมเปญ นั่งนั่งนั่งจิบอะไรนักอย่างนะจิบเบียร์อย่างนี้
จิบชาได้ฮะ จิบอะไรได้หมด
เออได้นะครับ ได้อยู่นะครับ ผมแล้วก็โต๊ะโต๊ะสนุกนะครับ ตรงเนี้ยทำมา อันนี้เล่นได้ใช่ไหม
ได้
เล่นตอนเนี้ย
<laughs> ตอนนี้ดูเหมือนน่าจะยังไม่ได้นะ
พูดอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรมันไม่ใช่ยัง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 ไม่คอนเทนต์เท่าไหร่นะครับ ผม เนี่ยตรงนี้คือจะเป็นสะพานหมึกนะครับ ตรงเนี้ยจริง ๆ อ่ะ ตรงเนี้ยคือผมมา อ่ารีวิวนะครับ ผมตรงเนี้ยคือมาประมาณสักสามสี่คลิป อี พี นะครับผมนะครับทริปที่แล้วอ่าไม่ใช่ที่แล้วนะครับผมทริปก่อนๆเกินหน้านี้นะครับผมนะครับตรงเนี้ยปลายสะพานนะครับ ผมปกติน้ำขึ้นอ่ะมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ มันจะขึ้นขึ้นสุดมากนะครับ ผมตรงเนี้ย สุด อันนี้น้ำลงน้ำลงเยอะใช่ไหมเขาเขาทำอะไรตรงนั้น เก็บเก็บหอยอ่ะ
ตรงนั้นก็ใช่น่าจะเพาะหอยนางรม
หอยนางรมก็หอยนางรมตรงนี้เรียกว่าชื่อร้านอะไรนะตรงเนี้ย
ตรงนี้ก็
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ยังยังไม่ได้ตั้งชื่อครับร้านนี้
แต่ว่าอยู่ในลุงหวังใช่ไหม
ใช่อยู่ในลุงหวัง
อยู่ในลุงหวังนะครับ ผมใครสนใจยังไง ถ้าอยากมาก็มานะครับผมนะครับร้านเนี้ยเขาเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเหมือนวันเซเว่นเลย เออนะครับผม
<laughs>
<laughs> ไปไปกัน หลังหาด นะครับนี่ก็ เป็นหัวสะพานนะครับผมนะครับตรงนี้
อันนี้ตีนสะพานหัวสะพาน
จะปีนเลยเหรอครับไม่เดินขึ้นดีเหรอ
ตีนสะพานนี่
เอาเอาเอาแบบนี้เหรอ
อันนี้เขาเรียกตีนสะพานหัวพานอยู่นู่นเพื่อน
ปีนสะพานปีนสะพาน
ตีนตีนตีนสะพานเออ
ปีนสะพาน อืม
หัวพานอยู่นู่น
อากาศดีนะครับผมนะครับอากาศดีมากนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หัวสะพานนะครับหัวสะพานลุงหวังรีสอร์ทนะครับผมนะครับตรงเนี้ยเป็นอีกจุดด้านเดียวถามจริงๆเลยหัวสะพานนี่มีมีมีกี่สะพานในลุงหวัง
ใช่ สะพานในตอนนี้น่าจะแรงหวังมีสะพานเดียวครับ
สะพานเดียวเหรอมีความคิดไหมที่จะสร้างสักสามสะพานนั่นแหละ
ไม่น่านะ เอาไว้จอดอะไรอะสามสะพาน
ไปจอดอย่างอื่นด้วยไงพวกตีปลาตีอะไรพวกนี้เผื่อเรือก็จะเข้ามา
อืม
จริงจริงๆอ่ะปลายสะพานนะคือตรงเนี้ยเราเรามาเนี่ยประมาณผมมาครั้งนี้เท่าที่เท่าไหร่วะประมาณทำคลิปจริงๆนี่คือมาในรอบที่สี่หรือเปล่าสามหรือสี่
สาม สามสี่รอบแล้วแหละ
สามหรือสี่เนาะ
สามสี่รอบแล้ว
เป็นสะพานเดียวนะครับที่ลุงหวังนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ยังถือว่าได้นะครับผมได้จริงๆนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีพวกอ่าตอนกลางคืนด้วยใช่ไหมที่เขามาตกหมึกใช่ไหม
ใช่เปิดไฟเขียว
เราจะเห็นตามกระชังนะครับแบบนี้อันนี้เป็นกระชังหมึกนะครับผม
นี่เห็นปลาไหมฮะไอ้ลิง
นี่นะครับ
ชัดเลย
กระชังหมึกนะครับผมแล้วก็มี อ่าไฟนะครับตอนนี้มีไฟด้วยนะครับที่เขามาติดไว้ให้นะครับผมเนี่ย จริงๆอ่ะก็ไอเวลาเขาตกกันเขาเขาตกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตกตรงนี้
เราตก
ตรงหัวสะพานตรงนั้นจะเป็นแนวปะการังใช่ไหมตรงนั้น
ใช่ตรงนั้นจะเป็นแนวปะการัง
แนวแนวปะการังฝั่งด้านโน้นนะครับตรงนั้นข้ามไปโน้นก็เป็นหินขาวนะครับผมนะครับ ไกลจริงๆอ่ะอ่าลุงหวังอ่ะเขาจะอยู่ประมาณกลางกลางของกลางเกาะเสม็ดใช่ไหมเวลาเดินทาง
ใช่กลางใกล้กลางกลางเกาะเสม็ดใช่
ครึ่งกลาง กลางเกาะเสม็ดเวลาเราเดินทางมานี่คือทุกวันเนี้ยเรือนี่รู้สึกว่าเขาจะเริ่มที่อนุญาตแล้วที่จะให้เข้ามาได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มันเริ่มเหมือนเริ่มปลดนะครับเขาก็ก็เช็คอยู่อะไรอยู่ว่ามันจะเข้ามาได้ไหมแต่ว่าเขาเริ่มปล่อยให้มี
อ่า
ลากล่มแล้วให้เริ่มมี พายเรือออกข้างนอก ให้พายเรือได้แล้วอะไรอย่างนี้
อืม
มันเริ่มปล่อยมาเรื่อยๆแต่มันก็ต้องอยู่ใน ในกระบวนการของเขาอ่ะใน
อืม ในอะไร
กระบวนการในแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ตรวจสอบอะไร เออตรวจสอบเช็คอะไรอย่างเงี้ยของของของลูกค้าที่จะขึ้นมาเกาะ
อืม หลายอย่างนะครับก็ฝั่งด้านนู้นนะครับผมนะครับฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นทรายแก้วนะครับตรงนู้นนะครับเป็น
นู่น เห็นเลยทรายแก้ว
หาดทรายแก้วนะครับผมนะครับตรงนู้น
นี่เราอยู่โรงหวังนะครับแต่เราก็เห็นทรายแก้ว
มองได้ใช่ไหม มองได้นะครับต้องข้ามไปนู้นก็นอกทะเลนะครับผมนะครับตรงนี้
ครับ
เป็นหนึ่งหมายด้านหนึ่งเนาะก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับถ้าใครอยากมาก็ลองมาดูนะครับตรงนี้นะครับสามารถตกได้นะครับตกได้ตามหัวแหลมนะครับผมนะครับหัวแหลมต้องได้นะครับเพราะว่าหมึกเขาจะอยู่ตาม
ทำซอก
แหลมตามเวิ้งที่จริงตรงนี้ลุงหวังมันเป็นเวิ้งใช่ไหม
ใช่มันจะมีเวิ้งมีเวิ้ง
ก็ก็ก็จุดเราอยู่เป็นเวิ้งอยู่แล้วไงนี่เวิ้งตกทั้งตามหัวสะพานนะครับหัวสะพานก็จะมีไฟเขียวล่อช่วงตอนกลางคืน
ใช่ ใช่ ใช่
ตอนกลางคืนคือคือเราจะเอาไฟเขียวมาเปิดให้อยู่แล้ว
ใช่
ถ้าลูกค้าขอก็
ใช่เขาเขาเปิดเขาก็เปิดให้อยู่แล้วครับ
ก็ได้ ส่วนกลางวันลูกค้าจะตกไหนตามหินใช่ไหม
ตามหินตามหินก็ได้หัวพานก็ได้บางคนก็ไม่กลัวแดด
ออ๋อตกได้ชะยางยางอ่ะมันมีมีคนถามมาเยอะนะเรื่องเรื่องเรือด้วยเรือเวลามาจริงๆอ่ะเรามีคายักให้เช่าใช่ไหม
ก็มานั่งตกหัวสะพาน มีครับมีคายักเช่าเห็นไหมชัดๆเลย
ตรงนี้เหรอ
ใช่
เป็น
นี่ก็เป็นเครือญาติเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นเป็นเครือญาติมีมีคายักด้วยนะครับผมนะครับคือถ้าใครยังนึกไม่ออกนะครับว่ามาตรงไหนมีคายักนะครับคือแนะนำมาเลยตรงนี้มี
เครือญาติ มีครับมี
มีคายักเนาะ
มีเรือคายักให้พาย
พายตกหมึกตกปลาตกได้ อืมนะครับผมนะครับอย่างเนี้ยประมาณนี้นะครับผมนะครับอ่าวนี้ก็ ลองมาดูนะครับก็ลองมาดูนะครับผมถ้าใครยังไงที่ถามเข้ามานะครับใครสะดวกใครยังว่างนะครับผมก็ลองแวะมาดูนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีกอ่าวหนึ่งนะครับผมนะครับลุงหวัง รีสอร์ทนะครับผมนะครับลองมาดูนะครับจะได้ไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่บางวันนะครับแล้วแต่บางวัน
ชิวๆ กันเองครับผม
กันเองเนาะ
ใช่
ลูกค้าขออะไรก็ขอได้หมด
ใช่
สวยจริงนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราคราวนี้เราจะไปดูห้องห้องพักกันดีกว่า
ใช่
ห้องพักห้องพักจริงๆเราเราก็ ว่าจะเข้ามาดูเลยนะครับผมถ้าถามถึงจริงๆมาไม่มีห้องพักก็ไม่มานะครับ
อ่าเนาะเดี๋ยวเขาไม่ได้เห็นว่าเขาอยากได้ห้องสวยๆแล้ว
ไม่มานะ มาหลังจากเมื่อกี้นะครับผมนะครับ อ่าเรียกว่า ไม้หมึกปลายสะพานเนาะวันนี้เดี๋ยวพามาดูห้องพักนะครับผมนะครับตรงนี้
อันนี้เป็นห้องพักบ้าน
เป็นเป็นหลังใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่เป็นบ้านเป็นบ้านหลัง
หลังเหรอ
หลังห้าห้อง
ร้อนนะครับผมนะครับแดดเมืองไทยนี่ร้อนมากนะครับผมนะครับเนี่ย วันนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่นี่หลังห้าห้อง
อ่าหลังตรงนี้ มีห้าห้องเลยเป็นหลังใหญ่เลยคือตรงนี้มันจะเหมาะสำหรับอ่าเรียกว่าแขกแขกกรุ๊ปนะครับผมนะครับสำหรับใครที่จะมาสักกี่คนดีก็ตรงนี้
ใช่ ถ้าประมาณสิบคนเงี้ยฮะสิบคนสิบสองคน
สิบสิบคนเหรอ อือหือ
เพราะว่าห้องหนึ่งมันห้องหนึ่งมันรับได้สองคนถึงสามคนครับ นี่ครับมันก็จะเป็นเตียงสองคน มี โต๊ะเครื่องแป้งมีน้ำปกติครับมีทีวี เป็นห้องแอร์ครับห้องน้ำก็แบบนี้ จะเป็นสไตล์เดียวกันหมดห้าห้อง
อืม อ่ะมาถึงแล้ว ยังไงยังไงก็ก็วันนี้ อ่ะดูจากสภาพในห้องนะครับผมนะครับตรงนี้ก็ถือว่าห้องขนาด ขนาดนี้คือนอนสองคนนะครับมันมันอาจจะไม่คือห้องนี้ไม่มัน
มันไม่ได้กว้างอะไรมากมาย
คือมันเป็นมันเป็นบ้านบ้านบ้านที่มีสี่อยู่สี่ห้องใช่ไหมตรงเนี้ย
มีห้าห้องเป็นบ้านที่มีห้าห้อง
มีห้าห้องใช่ไหมเหมาะ เหมาะสำหรับแขกกรุ๊ปนะครับผมนะครับมายังก็สามารถแยกกันมันได้นะครับราคาตอนนี้เรทอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาเรทตอนนี้มันตกอยู่พันพันเดียวครับ
พันเดียว
ห้องละพัน
พันเดียวนี่คือมันจะมีวิวทะเลด้วยนะครับผมนะครับตรงนี้เลยนะครับ
ใช่เห็นก็เห็นเห็นเลย
ถ้าเปิดขึ้นมานะครับผมนะครับตรงนี้มองดูก็ ทะเลนะครับผมนะครับตรงเนี้ยทะเลนะครับหน้าหาด ติดหน้าหาดนะครับแบบเนี้ย ก็ยังถือว่ามุมเนี้ยค่อนข้างที่จะได้นะครับผมครับคือเดินออกมาปุ๊บนะครับผมนะครับลง ลงหน้าหาดนะครับจะไปตกหมึกตกปลาแล้วก็ไปกันได้นะครับผมห้อง
น้ำครับแล้วก็จะมีพื้นที่หน้าบ้านให้สำหรับสังสรรค์
เป็นสองที่นอนนะครับใช่ไหมตรงนี้
ส่วนห้องก็จะเป็นสไตล์เดียวกันคล้ายๆกัน
ห้องห้องห้องตรงนี้คือสไตล์เดียวกันหมดใช่ไหม
ใช่จะเป็นสไตล์เดียวกันหมด
สไตล์เดียวกันหมดเลยที่เปิดมา
ใช่
นี่ก็อีกห้องนึงนะครับผม อ๋อตรงนี้ก็ อืมเหมือนกันเนี่ยคล้ายๆกัน
ใช่ เหมือนกันเลย
ก็หลังนี้
แต่อุปกรณ์บางอย่างมีไม่เหมือน
มาแบบนี้นะครับผมนะครับแบบนี้ ห้าห้องทั้งหมดห้าห้อง ค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวเรา เอานี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูห้องไฮไลท์ดีกว่าให้ไฮไลท์กันว่ายังไงยังไงห้องไฮไลท์ ไว้ ห้องต่อไปนี่ก็คือ เรียกว่าห้องอะไรไฮไลท์ท้ายคลิป
ชื่อห้องพรประภาครับ
พรพรประภาเป็นไฮไลท์ไหม
พรประภา เป็นค่อนข้างที่เป็นห้องที่สวยอยู่เหมือนกันนะที่ว่าหลายๆคนอยากจะมา
เรา เรายังไม่เคยรีวิวใช่ไหม
ใช่ไม่เคย
ห้องนี้ ไม่เคยนะครับไม่เคยครับอ่ะนะครับผมนะครับก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปดูห้องไฮไลท์ท้ายคลิปกันนะครับผมนะครับเป็นหนึ่งห้องสุดท้าย ในวันนี้นะครับผม นี่คือบรรยากาศ ทางร้านใหม่เนาะตรงนี้นะครับผมทำมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ
นี่ห้องนี้เลย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย กรอกกรอกมีใครอยู่ไหมเนี่ย
ไม่มีหรอกเออ
ไม่มีเหรอ นะครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึง
เฮ้ยมันเป็นกำแพงด้วยเหรอเขาทำนี่เลยเหรอ
ใช่มันเป็นแบบนี้
อ๋อมันทำมันดีไซน์แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้คือเป็นบ้านหลังเดียว
ใช่เป็นบ้านหลังเดียว
โอ้โหนะครับผมนะครับห้องนี้คือยังไม่ได้เข้ามาถ่ายนะครับคืนนี้อันนี้คือมาเทปแรกครับที่มามีทีวีด้วย
ยังไม่เคย ใช่
ทีวี
มีทีวีมีตู้เย็น
สามสามสิบนิ้วหรือเปล่าสามสิบหรือสามสองวะ
ประมาณสามสิบ
สามสิบใช่ไหมทีวีแล้วก็มีตู้เย็นใช่ไหม
ใช่มีตู้เย็น
อ่านะครับผมนะครับห้องไฮไลท์ท้ายนี่นะครับผมก็มีห้องแอร์นะครับผมห้องแอร์
ใช่เป็นห้อง
ห้องน้ำก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมห้องน้ำใหญ่จังวะ
ห้องน้ำ เป็นงี้ครับผม
นี่เหรอครับ แบบนี้เหรอ
ใช่มีอ่าง
อ๋อมีอ่างอาบน้ำเลยด้วยมีเป็น shower นะครับผมครับตัวเนี้ย อ่างน้ำอุ่นมีไหม
น้ำอุ่นนี่ครับมี
มีน้ำอุ่นด้วยเหรอ อ๋อนี่ก็น้ำอุ่นนะครับผมนะครับมีทุกอย่างครบนะครับรู้สึกว่าห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนหรือเปล่า
ประมาณ
คือถ้ามานะครับผมถ้ามานะครับมานอนห้องน้ำได้เลยนะครับผมครับห้องนอนนี่ก็คือห้องนอนนี่ก็ถ้าไม่อยากนอนก็มานอนห้องน้ำนะครับเพราะว่าห้องน้ำรู้สึกว่าจะใหญ่
กว้าง
นะครับใหญ่มากนะครับตรงนี้โอ้โหสุดยอดเลยตรงนี้ห้องสวยๆนะครับก็ให้ข้อมูลดีๆเลยกับห้องเนี้ย
ห้องห้องนี้ก็เรทราคามันพันห้าครับต่อคืน
ยังไง มา พันพันห้าต่อคืนใช่ไหม
พันห้าต่อคืนเราเป็นห้อง ห้องนอนสองห้องเอ้ย ห้องนอนสองคน
อ๋อห้องนอนสองคน
ใช่เป็นห้องนอนสองคน
เป็นคือห้องนี้จะเขาดีไซน์มาแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมครับด้านข้างหรือไฟเนี่ยคือออกแบบมาสีเหลืองใช่ไหม
ใช่เป็นไฟสลัว
สีเหลืองแต่ก็ยังอยู่ในมุมที่อยู่หน้าหาดทะเลอยู่แล้วใช่ไหมคือเดินออกไปเนี่ย
ใช่ก็ยังอยู่หน้าหาดอยู่ใกล้หน้าหาดอยู่ดี
คือคือถ้าเดินออกมาเนี่ยนี่ก็มองเห็นหน้าหาดนะครับผมนะครับนะครับเป็นอันนั้นจะเป็นร้านรัตบาร์นะครับเป็นผับบาร์นะครับถ้าใครอยากเต้นอยากเต้นก็มาเต้นนะครับเมาอยากเต้นอยากเมานะครับอยากดื่มนะครับก็ลองลองมาดูนะครับเตียงนอน สองสองคน
ใช่เตียงสองคน
นอนสองคนเราอยากสามคนมาได้ไหม
ได้สามคนก็ได้เราเราเราสามารถจัดเป็นที่นอนเสริมให้อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อสองเติมก็ได้นะครับผมนะครับเตียงนอนก็ยังถือว่ายัง
ก็จะมี
ได้ feel หนึ่งนะครับ feel หนึ่งมีการร้อนด้วยเหรอเฮ้ยมีการร้อนด้วยเหรอ
ใช่ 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 มีข้างหน้ามีที่นั่งข้างหน้าให้จิบกาแฟตอนเช้า
อือหือห้องสวยนะครับตรงนี้อ๋อมีมีตรงนี้ด้วย
ใช่
เออใช่ป่ะเรามานั่งตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย
อ่า
สวยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ แบบนี้เลยนะครับเป็นอีก ห้องเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผมนะครับถามว่าห้องเนี้ย ราคาอยู่ที่หลักหลักพันพันห้า
พันห้า
พันห้าใช่ไหมถามว่ามัน ราคาเอาจริงๆอ่ะคือเราเราขายบรรยากาศด้วยใช่ไหม
ใช่จริงๆปกติแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นธรรมดาปกติปกติที่ว่าไม่มีโควิดนะครับ เรทราคาห้องนี้มันจะอยู่ที่สองพันสองพันห้า
อ๋อสองพันห้านี่นี่ก็ลดมาให้
เพราะว่านี่มันเป็นช่วงโควิดครับมันก็เลยลงได้แค่นี้
อืม สิ่งสิ่งที่ขายให้นี่ก็คือได้ทั้งบรรยากาศด้วยก็คืออยากจะคือมันติดหน้าหาดต้องต้องเข้าใจนะครับต้องว่ามันติดหน้าหาดโรงแรม
ใช่
เป็นอีกมุมด้านหนึ่งนะครับตรงนี้ สวยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปหน้าร้านกัน
ใช่
ไป
ไป
ห้องนี้ก็จึงถือว่ายังยังยังสวยนะครับยังสวยนะครับใครอยากมาก็มานะครับผมนะครับก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมนะเป็นอีกทางเลือกเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับผม มานะครับผมนะครับก็หลังจากเมื่อกี้เนาะเราเพิ่งออกมาจากห้องตรงโน้นนะครับผมก็เราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับผมนะครับจากห้องพักนะครับผมหลายๆห้องเนาะสี่ห้าห้องตรงนี้นะครับเมื่อกี้รีวิวไปให้หมดนะครับผมนะครับตรงนี้คือห้องเนี้ย
ห้า
อี พี ที่แล้วก็คือเรายังไม่ได้มาถ่ายนะครับผมนะครับก็ตามที่ขอมานะครับผมนะครับจาก
ใช่
เอฟ ซี เนาะหลายๆคนนะครับหรือว่าบางคนก็ได้นะครับที่ขอเข้ามานะครับผมห้องพักพร้อมที่ตกหมึกนะครับก็มีนะครับอ่าวนี้เป็นอีกแนวทางหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมนะครับใครอยากมาก็มานะครับผมก็ลองมาดูนะครับผม โอ้เหนื่อยจริงวันนี้แดดถือว่าร้อนนะ ร้อนนะ
ร้อนร้อน
ร้อนจริงๆนะครับผมนะครับ
ใช่แต่
อันนี้ก็
ลงทะเลก็หายร้อนแล้วนะถ้าจะมาเที่ยว
อืมหายร้อน แต่บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีนะครับผมอ่าตรงนี้จะเป็นร้านนะครับร้านที่เพิ่งทำใหม่เนาะร้านทำใหม่
<laughs> บรรยากาศดี เปลี่ยนแปลง
เป็นมุงยาคานะครับมุงยาคาเป็นหลังร้านข้างหลังก็จะเป็นห้องนะครับห้องที่เราไปรีวิวเดินมาเมื่อกี้ช่วงนี้ สุดยอดเลยร้อนจริงๆครับแต่บรรยากาศดีนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับลองลองดูนะครับผมนะครับก็ทริปนี้ฝากเลยท่านก๊อฟยังไงมีอะไร
ก็
จะฝากยังไง
อยากจะฝากว่ามันก็ดีแล้วเนาะช่วงนี้อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆมาที่มามาเที่ยวที่เกาะเสม็ดกันเยอะๆแฮชแท็กกันเยอะๆ
เอ่อ อืม
แต่ก็มาเที่ยวในขณะมาเที่ยวเราก็ดูแลตัวเองกันด้วยครับ
อืม
เอาความปลอดภัยเป็นหนึ่ง
อืมนะครับผม อะไรหลายอย่างนะครับก็เดี๋ยวจบคลิปแล้ววันนี้ก็ฝากเพจไว้แล้วกันแล้วกัน
โอเคครับ
ฝากเพจแล้วกันเพจอะไร ใช้อะไร
เพจก็จะมีลุงหวัง
ลุงหวังรีสอร์ท
ลุงหวังรีสอร์ทกับ
ชื่ออะไร
ลุงหวังรีสอร์ทกับ อะไรวะอีกอันนึงอะจำเพจไม่ได้นะ
เอานี้เดี๋ยวขึ้นให้ก็แล้วกันนะครับผมครับเราขึ้นในตรงนี้นะครับผมนะครับเอาตรงนี้ก็เดี๋ยวจากข้างล่างนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับผมนะครับใคร
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่าง
อยากจะมาก็ลองมาดูนะครับผมนะครับเป็นแนวทางเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมนะครับลองดูนะครับผมอ่าวนี้นะครับอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ไม่ไกลจากเกาะเสม็ดนะครับคือเดินทางเข้ามาช่วงนี้ก็อยู่กลางเกาะเสม็ดเนาะใช่ไหมเดินทางได้ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์แท็กซี่นะครับแต่เรือนี่เขายังไม่อนุญาตนะครับผมนะครับ
ใช่อยู่กลางๆ เรือยังไม่มาถึงหน้าหาด
อ่ะประมาณนี้นะครับผมใครชอบยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับไว้โอกาสทริปหน้านะครับเรามาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะมีโอกาสดีๆนะครับต้อง test หมายดิต้องมาหา test หมายดู
ต้องเทสหมายใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหัวสะพานเนี่ยมันมีดีอะไรของอ่าวลุงหวังอ่าอ่า
มันมีหมึกหรือเปล่ายังไง อ่าลองดูนะครับเดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาพามาหาหมึกดูนะครับตรงเนี้ยมีมีใช่ไหม
ครับ มีแน่นอนแน่นอน
มีแน่นอนนะครับผมนะครับโอเคนะครับผมเจอใหม่ทริปหน้าเราสวัสดีวันนี้ผมสวัสดีครับผม ไป